ไม่รู้ว่าตาม
อากาศก็ประมาณสัก
I want to go real slow, I want to enjoy the view. 'Cause you go so fast and you disappear. You say you're far from joy and you can't change that. I say,
ไม่ไปนะครับ
come on, it can't be so bad. And you come and you stay long enough to say you came. And you come
หน้าตาเนี่ยเขายิ้มหรือเขาเศร้า
to say you came. And you don't know how to feel, so you're the first.
เขามีการเราจะลงข้างล่างถ่ายใกล้ๆกับ mermaid ที่ทุกคนถามไปแล้วคือตอบได้แล้วคือ mermaid เนี่ยความสุขหรือเปล่าว่าตอนนี้เขามันหนาวหนาวมากในปากผม
ต่อฮะ
ตกลงแล้ว
mermaid ทำไมไม่
อ๋ออันนี้คือเขาก็ต้องมาซ่อมช่วงล่างเขาด้วย
อ๋อ
พอโดน
ว่า
เขาบอกว่าผมจะ